พระบรม บรรทมรับ แต่พอ ขยับพระ กาย ได้ยินเสียง เสียงใสๆ ว่าเอ๊ะ ว่าใคร กล่าวนั้น หัวโก เอโซ ใครนั่นนา
หม่อมฉัน เจ้าข้า มัดสี
เจ้ามาใหญ่ เวลานี้
หม่อมฉันมัดสี นอนฝัน
ว่าเจ้าฝันเป็นประการใด อย่าเข้า มาในอาสม
ขอเดชะ พระบรม น้องขอ บังคม ทูลสาร
หัวในจงเรา เจ้าอย่าเข้ามา มัดสีเอ่ยจงเล่าเจ้าอย่าเข้ามา เพราะนี่มันเป็นเวลา วิกาล
เคยให้สัญญากันเข้าไว้ว่าตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปเป็นยามวิกาลจะไม่คบค้าสมาคมกันเป็นเชิงชั้นกับคารวะ
ขอเดชะเพคะ องค์พระบรมหม่อมฉันมัทสีต้องกราบขออภัยที่มาหาพระองค์ท่านในยามวิกาลเช่นนี้
เราเคยให้สัญญากับเจ้าแล้ว ตั้งแต่ถูกขับออกจากนครศรีพีเวลาชมาสถิตยังเขาวงกต ว่าเราบำเพ็ญพจน์ภาวนาเมื่อไร เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันเชิงชั้นตะคารวาส ในยามวิกาลห้ามมายุ่งเกี่ยวกัน แต่วันนี้ใหญ่ผิดประหลาด มัดสีเจ้าจึงมาหาเราเวสสันดรในยามค่ำคืนบัดนี้
หม่อมฉันจำได้ดีเพคะ แต่ว่าคนนี้ หม่อมฉันมาสีมีเรื่องร้อนใจ ที่อยากจะให้พระองค์ท่าน ช่วยเหลือมัทสีด้วยเพคะ
เราเคยกำชับบอกเจ้าแล้วใช่ไหม จะเรื่องจำเป็นหรือไม่จำเป็นในยามวิกาล ก็ห้ามเหยียบย่องเยื้องย่างมายังอาสมของเราเวสสันดร มัทสี เจ้านั่งอยู่ข้างนอก อย่าเข้ามาในอาสมของเราเวสสันดรเด็ดขาด มัทสีเอ่ย การที่เจ้ากระทำเช่นนี้ เทพไทยเทวา ท่านมีหูทิพย์ ท่านมีตาทิพย์ อีกทั้งผีป่ามีมาก หากท่านเหล่านั้นมา ส่องเนตรเล็งเห็นเรา ผิดสัจจะกับเจ้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะมัทสีเอ้ย
พระองค์ท่าน
ทำไมหรือ
แต่ว่าเรื่องนี้หม่อมฉันมัทสี เก็บเอาไว้ไม่ได้แล้วเพคะ
ทำไมถึงเก็บไว้ไม่ได้ล่ะมัทสีมันเกิดอะไรขึ้น
หม่อมฉัน หม่อมฉันมัทสีอยากจะถวายทูลว่าหม่อมฉันมัทสีนั้น เมื่อตอนค่ำ ได้นอนหลับไป และหม่อมฉันมัทสีได้หลับฝันร้าย เป็นฝันที่น่ากลัวเหลือเกินเพคะ หม่อมฉันฝันว่ามีชายประหลาด ร่างกายกำยำ น่ากลัวตัวใหญ่ มาหาหม่อมฉัน พอมาถึง ก็มาฉุดกระชากลากดึง ตัดแขนซ้ายแขนขวา ควักเอาดวงใจของหม่อมฉันสี แล้วหม่อมฉันมาสีก็วิ่งหนีไม่ทัน หม่อมฉันต้องเสียทั้งดวงใจเสียทั้งแขนทั้งขา หม่อมฉันมาสีกลัวเพคะพระองค์ท่าน
แสดงว่าเจ้าจะให้เราเวสสันดรทำนายทายทักความฝันให้ว่าอย่างนั้นเถิด
ใช่แล้วเพคะ
นี่เจ้ารอให้ถึงวันรุ่งพรุ่งนี้ก่อนไม่ได้หรือมัทสี
โธ่ พระองค์ รอถึงรุ่งพรุ่งนี้คงจะเห็นทีไม่ไหว
ทำไมหรือ
หม่อมฉันมาสี ก็ร้อนใจนะแล้วก็เกรงว่าหม่อมฉันมาสีจะหลงลืมความฝันนั้นไป ได้โปรดทำนายทายทักให้กับหม่อมฉันเถิดเพคะ
จากกรุงศรีพีมากี่เดือนแล้วที่มาสถิตอย่างเขาวงกต จำได้ไหม นี่ก็เจ็ดเดือนแล้วใช่ไหม
ใช่เพคะ
ตอนที่เจ้าอยู่ในเวียงวังที่นั่งนอน นางสนมกรมนายคอยนั่ง คอยเคียงข้างคอยปฏิบัติรับใช้เจ้า ยามจะกินยามจะนอน เจ้าก็มีบ่อนเสบย แต่บัดนี้มัทสีเจ้าเอ๋ยมาสถิตอย่างเขาวงกต มีแต่ความลำบาก มัทสี จะกินก็ยาก จะนอนก็ลำบากหนักหนา จึงเป็นต้นเหตุทำให้เจ้าคิดไปต่างๆนานา ต้นเหตุแห่งความฝันมีอยู่สี่อย่างจำไว้นะ หนึ่ง ธาตุวิปริตจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์กรรมบันดาลโบราณกล่าวไว้ นี่เจ้าจะให้เราเวสสันดรทำนายทายทักความฝัน ใช่ไหม
เพคะ
ในค่ากำนนทำนายทายทักความฝันเราเวสสันดรมีไหม อย่าบอกนะเอาข้าวต้มมัดมาให้เราเวสสันดร โอ้โห
แต่พระองค์ท่าน
ทำไมดื้อ
ก็ทานไป
เรากินหมดแล้วนะ
ก็นั่นแหละกินหมดแล้วเนี่ย
จะเดินมากิน
ก็เป็นค่าความฝันไม่ได้หรอเพคะ
จะเดินมากินก๋วยจั๊บพวกก็ล่อไส้หมดเลยไม่เหลือแล้วมัดสี จะให้เราเวสสันดรทำนายทายทักเรื่องความฝัน
เพคะ
ตามตำรากล่าวไว้ครูบาอาจารย์เคยสอนเขาไว้ อย่างนี้เจ้าอยากฟังไหม
อยากฟังเพคะ
คำโบราณละเนิ่นนานมาสมัยปู่สมัยย่าหลายก็สมัยให้ไหว้พระไหว้เจ้าก่อนจะเข้านอนเทวดาจะสังหรณ์บอกเหตุให้ ถ้าฝันยามสามใกล้ยามสี่นี่ฝันร้ายฝันดีพอจะเชื่อได้ ฝันวันอาทิตย์นะจิตกังวล บอกจะได้กับคนอยู่ไกลไกล ถ้าฝันวันจันทร์นั้นก็เลยต้อง และได้แก่พี่น้องที่สนิทใน วัน อังคารโบราณว่า กับสามีภรรยา ที่ห่วงใย ถ้าฝันวันพุธสุดก็ประเสริฐนี่โชคลาภจะบังเกิดกันเร็วไว วันพฤหัสผลัดต่อมา ได้แก่ครูบาที่เคารพกราบไหว้ ถ้าฝันวันศุกร์ ถูกหมู่มิตร กรณีที่เคยใกล้ชิดที่สนิทรักใคร ถ้าฝันวันเสาร์โดนเราเอง บอกบ่งตรงเพ่งมัดสีจงจำไว้ พระเวทเล่าแถลงแจ้งให้เจ้าได้รู้ ไม่เห็นจะได้ค่าครูเลยก็สักบาท เดี๋ยวพอก่อน
นั่งฟังอยู่ นี่ตกตกลงนี่ทำนายฝัน
พอ เนี่ยคนที่เป็นต้นเหตุให้เราต้องเป็นพระเวสสันดรคือพ่อเนี่ย
<laughs> คุณพ่อเหรอคะ
ไอเราก็บอกเก้าก็ไม่เอาสิบก็ไม่เอาพ่อ
ไม่ แล้วแล้วแล้วทำไมคุณพ่อยังนั่งเฉยอยู่อีกล่ะ
หา และ
ฮะ
พ่อเนี่ยแกคุ้นแล้ว
เหรอ
บวชลูกบวชหลานแกแต่ละคนนี่ต้องอาจารย์ธีรเดชกับจันจิลาเนี่ยมาทำขวัญ้เนี่ย
โอ ยอย่างนั้น จ้ะ
สามสี่คนเดี๋ยวจะต้องมาอีกคนที่ห้าแล้วเนี่ย
จ้ะ <laughs> เออไหนไง
ขอบพระคุณนะอันนี้ให้ผมหรือให้วัดเนี่ย ให้ผมเลยใช่ไหม ถ้าใส่ย่ามเราก็เป็นของผมนะ ถ้าใส่ในขันแล้วก็เป็นของวัด
เออจ้ะ
มัดสี่เอ่ย
เพคะ
ตำราความฝันที่เราเล่าให้เจ้าได้สดับรับฟังเมื่อสักครู่ เจ้าก็คงได้สดับใช่ไหม
ขอบพระคุณค่ะ
เนี่ย เห็นไหม
เห็นไหม มัสคุณพ่อบอกว่าให้มัสซีแล้วมัสซีจะได้ฝันดีๆจ้ะไม่ฝันร้ายแล้ว
ฝันดีๆ มัตสีเอ๋ย
เพคะพระองค์ท่าน
ความฝันที่เราเวสสันดรทำนายทายทักเล่าให้เจ้าฟังเมื่อสักครู่ เราได้จับยามสามตาสี่ตาห้าตาพิจารณาดูแล้วมัตสี ไม่มีอะไร อย่าคิดมาก ไปเถอะ กลับไปยังพระอาสมเถอะ กันหาชาลีอยู่กับใคร
หม่อมฉันทิ้งลูกไว้เพียงลำพังไป
นี่จะทิ้งกันหาชาลีไว้แต่เพียงลำพังอย่างนั้นเหรอ
ด้วยความอะไร
นี่จะเกิดกันหาชาลีตื่นขึ้นมาไม่พบเจ้า นี่จะเกิดอะไรขึ้นมัตสี
เออ เพคะหม่อมหม่อมฉันกราบขออภัยเพคะหม่อมฉันจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้แล้วเพคะ
ต้องต้องแกล้งดุไว้เพราะถ้าไม่แกล้งดุความฝันบ่งบอกโดยตรงพระอาจารย์ว่าพรุ่งนี้ชูชกจะมาขอกันหาชาลีถ้าบอกความจริงถ้าไม่ตวาดมัตสีไปมัตสีจะไม่ยอมเข้าสู่ป่าแน่ ก็เลยต้องโกหกมัตสีแกล้งตวาดมัตสีไปเนาะพระอาจารย์ ใช่ไหมครับท่านอาจารย์พระครูอย่า
นี่คือการคุยกับเทวดานะครับ
อาจารย์พระครูอย่าไปบอกมัตสีเดี๋ยวเขารู้ว่าพรุ่งนี้ชูชก เขารู้ กระซิบกัน
ไม่
กระซิบซะดังเลยนะ
แต่
ตัดไม้คมนาง
จ้ะกระ
ถ้าเราไปบอกมัตสีตรงๆเดี๋ยวมัตสีเขาไม่รู้เขาเขาทุย เดี๋ยวต้องตวาดมัตสี กันหาชาลีอยู่กับใคร
กระซิบเสร็จแล้วเหรอเพคะ กันหาชาลีอยู่เพียงลำพังเพคะพระองค์ท่าน
นี่กันหาชาลีอยู่แต่เพียงลำพัง ถ้าลูกสองคนตื่นขึ้นมาไม่เจอเจ้า กุมารากุมารีตื่นขึ้นมาไม่เจอไม่เจอเจ้าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ไปเถอะมัตสี อย่าทิ้งลูกแต่เพียงลำพังอย่างนี้ ในป่าเขาลำเนาไพรมีแต่สิงสาราสัตว์น่ากลัว ไปเถอะอย่าคิดมากเลยฝันร้ายจะกลายเป็นดีเชื่อเราเถอะ
เมื่อพระองค์ท่าน ยืนยันเช่นนั้นหม่อมฉันมัทรีจะกลับไปหาลูกและจะรีบนำลูกทั้งสององค์มาฝากไว้กับพระองค์นะเพคะ
เจริญสุขเถิดมัตสีเอ๋ย
สาม